มา เกือบลืมแล้วต้องทำอะไร ไปไปได้แล้ว เชี่ยแต่ศัตรูเห็นมันก็ไม่ได้นี่ไออีอีเชี่ยเดี๋ยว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 มึงอย่า มันจะออกมาไหมมันจะออกมาไหม โอเคไม่ออก ไป ผมจะได้พาอีอีให้แบบเดินสะดวก ขออย่างเดียวฮะโอ้ยไม่ blue screen ก็พอ ตรงนั้นโซคอมโซคอมเราไม่ต้องการ มันจะออกมาไหมเนี่ย ผมรู้มันต้องออกมา ผมไม่ออกไปหรอก ถ้าเราออกไปมันก็จะออกมาทันทีไม่มีเวลายิงมันหรอก เราต้องไป strat L ถ้าจำไม่ผิดขอดูหน่อยสิ อ่าถ้าจะไป L ต้องไปตรงไหนวะ K L นี่ K นี่ L โอเค ออกขวาแล้วก็ลง เดินชิวฮะ เออศัตรูมา สัตว์ ปลุกเพื่อนทันทีนะ งงดิเฮีย
It's him! Everyone, stay on guard!
สัตว์ไหม มึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไง
Who's that? Hmm? Who is that?
ผมไม่ยอมหรอกเว้ยกูไม่ยอมหรอกเว้ย
It's the enemy. I need help. Enemy sighted. Requesting backup.
กูไม่ยอมหรอกเว้ย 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 กล้าพูดเลยกูไม่ยอมหรอกเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดกก่อน
Enemy intruder sighted. Sending additional personnel.
ใครเดี๋ยวก่อนใครมันเห็นผม มันเห็นเอมม่าหรือเปล่าวะ ใครจะไปรู้ว่ามีอยู่สองตัวตรงนี้ ไม่ยอมหรอกเว้ย มึงเห็นไหมเหอะมันได้เก็บร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไปไม่ดูเอมม่าไปกันดีกว่า ผมก็เอมม่าโดนยิงตายมากเลยเนี่ย สี่ตัวมึงนอนกันให้สบายนะ What the fuck ทำไมมึงส่ง กองหนุนอะไรเยอะมาเนี่ยก็โอ้ยเอมม่ามึงหลบเลยหลบให้ไว
Who is that? I got him.
มึงไม่ต้องเลย มึงไม่ต้องเลย
I got him. Send reinforcements.
ไม่ยอมให้วอหรอก อืม วอมึงพังอืม หลับ ไปฮะไปฮะไปให้ไวฮะมึงมาเลยเอ็มม่ามึงมาให้ไวเลย โอ้โห มันจะบอกนะศัตรูมันจะออกมาทางนี้ ไม่เอานะ โอ้ยออกมาได้ครับ โอ้ไม่ยอมหรอก ไม่อยู่นิ่งๆหรอกเว้ย แล้วนี่เราจะต้อง เฮ้ยสู้กับไอ้บ้านี้จริงเหรอ อือฮึพังไปหนึ่งสองมึงมาทันที หมดไหมฮะ ยังไม่หมด มีตรงนั้นตัวหนึ่งเดี๋ยวเรา ล่อก่อน ไม่ต้องงงไม่ต้องงงมึงมาเลยเอมม่า อย่าช้าเอมม่า ถ้าผมจำไม่ได้จริงๆนะเว้ยว่าเราต้อง พาเอมม่ามาไกลขนาดนี้ด้วยที่จำได้คือ ตอนว่ายโอ้ซ่อมสะพานนี้ซะด้วยขอบคุณมาก จำได้คือพอเสร็จว่ายน้ำแล้วมันก็เดินเองได้ จำได้แค่นี้จริงๆว่ะ คือขึ้นลิฟต์มาฮะ ผมต้องไปทางไหน อ่า ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ตอนนี้ไฟไหม้ ข้างล่างนี่คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรโซคอมเออผมอยากได้โซคอม เดี๋ยวต้องเอามาสู้กับไอ้โดรนบ้านี่มาเอมม่าขอบคุณมากที่จับทีเดียวอยู่ ใครมันเห็นว่าข้างในนั้นจริงๆนะ แล้ว เหมือนเราต้องไปตรงไฟไหม้จริงๆอ่ะเดี๋ยวก่อน เหี้ยต้องไง ไปยังไงล่ะเอมม่าไม่ใช่ว่ะเอมม่าต้องมาทางนี้เอมม่า ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ฆ่าใครอยู่ดีนะผมจะถือว่าเราจะเล่นแบบไม่ฆ่าคน alert ช่างแม่งนะ <laughs> ไม่สนแล้ว กูจะไปยังไงเนี่ย L คือตรงนี้อันนี้พัง <coughs> เมลเข้าอีกนะ ใช้สเปรย์ความคิดเดียวกันเลย แต่กำลังคิดอยู่ว่าสเปรย์ที่นี่มันจะดับไฟได้จริงเหรอ มันไม่ใช่น้ำนะเว้ยมันแค่สเปรย์แช่แข็ง ไปเอมม่าไป โอ้โหนั่งยาวเชียว นะเก็บโทรศัพท์ไม่ได้ อย่าบอกนะโดน damage โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากที่เข้าใจกัน เดี๋ยวก็จะไร้ประโยชน์แล้วเอมม่ารีบไปเลย โอเค <laughs> ล็อกสัตว์ หมาตะไก่เชียว เลเวลห้าบ้าจริง
Damn it.
What's wrong?
เป็นไรเหรอ
This door is security level five.
มันก็เดินสบายดิประตูนี้ต้องใช้เลเวลห้าฉันไม่มีการ์ดเลเวลห้าบ้าเอ้ย
I don't have card five. Damn.
Giving up already?
ยอมแพ้แล้วเหรอ เดินชิวอยู่นะตอนนี้
Ta-da!
นี่
What the?
อะไรเนี่ย
Are you impressed?
ประทับใจหรือเปล่า
You should have told me you had it.
น่าจะบอกฉันก่อนว่าเธอมี
Well, the truth is, I just remembered it myself.
ก็จริงๆก็ฉันเพิ่งจำได้เองด้วยซ้ำ แป๊บหนึ่งฮะ นี่อะไรเนี่ยโซคอมทำไมต้องมีโซคอม ตอนนี้มีศัตรูตรงนี้ล่ะตอนนี้ไปไม่ได้ กังวลจริงๆนะเนี่ย ก็มาทางนี้สิ ไม่มาวะ สองตัวจริงเหรอ เชื่อได้หรือเปล่า ลองเปิดดูก่อนฮะไม่น่าจะ ไม่น่าจะ น่าจะเป็นตรงนี้มั้ง โอเคพาเอมม่ามา ผมยังงงอยู่เดียวว่าทำไมมันถึง alert <coughs> ไอ้ตรง ไอ้ที่เพื่อนมันไปปลุกให้ตื่นแล้วผมยิงให้มันสลบอีกที แล้วอยู่ๆ alert เฉย อันนั้นงงจริง เพราะปกติ เอ ไอ มันจะมาแบบ มาปลุกอีกทีถ้าเกิดว่าเพื่อนมันสลบอีกรอบ
I have a question for you.
เอ่อ ฉันมีอะไรจะถามเธอ หน่อย
What is it?
อะไรล่ะ
How do you feel about heights?
เอ่ อ กลัวความสูงไหม
I can't say I like heights,
ไม่ได้ ชอบหรอกนะ
but water's higher on my phobia list.
แต่ว่าฉันกลัว
Why?
Well,
น้ำมากกว่า ทำไมล่ะ
we have to go down a ladder.
ก็เราต้องลงบันไดไปนะ
How far down?
ไกลไหม
Just a little bit.
ก็นิดหน่อย
Why do I feel like we've had this conversation before?
ทำไม
How little is little?
เราเพิ่ง รู้สึกเหมือนกับว่าเพิ่งคุยกันนะ
Mm, about a hundred thirty feet.
แค่นิดหน่อยมันแค่ไหนนะ
Huh.
ร้อยสามสิบเท่าไหร่วะร้อย
Think you can do it?
สามสิบคิดว่าทำได้ไหม
Would you take no for an answer?
How are your legs?
Better.
แล้วขาเธอเป็นไงบ้างล่ะ
The numbness is gone.
ก็ดีขึ้น
I can climb down on my own.
หาย ชาแล้ว ฉันปีนลงไปได้เอง
Okay, follow me.
เคตามฉันมา อ่า ร้อยเท่าไหร่วะ หกฟุตเท่ากับสองเมตร สองเมตร สี่สิบเมตร ประมาณนั้น สี่สิบเมตรก็ ตึก กี่ชั้นวะ ประมาณสิบชั้นฮะ
The sunset. It's beautiful.
อ้าวพระอาทิตย์ตก สวยจังเลย โมเมนต์มาเต็มที่
If we don't hurry, it'll be the last we see.
ถ้าเราไม่รีบแล้วก็ นี่ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอแล้วล่ะ ฮ่าเกลียดจังเลย
Enemy soldiers, gun ciphers.
ทหารศัตรูแล้วก็มี ไซเฟอร์ติด
I don't think we're gonna be able to slip past all that.
ปืน จะแอบเข้าไปก็คงยากนะ
Looks like it can barely support one person.
และดูเหมือนว่าจะเดินไปได้
How much do you weigh, Emma?
แค่คนเดียวด้วยเอมม่า
Are you gonna ask me how old I am next?
นายน้ำเธอน้ำหนักเท่าไหร่ต่อไปจะถามว่าฉันอายุเท่า
If you go alone, I think you can make it across.
ไหร่ด้วยล่ะถ้าเกิดเธอไปคนเดียวแล้วก็ฉันว่าเธอน่าจะผ่านไปได้นะ
This is Raiden. Do you read me?
นี่ Raiden ได้ยินฉันหรือเปล่า
Yeah. What's up? We've made it to the lower part of Strut L.
มีอะไรล่ะ เรามาถึงสตรัท
We'll have to cross the water from here.
สตรัทแอล แล้ว เดี๋ยวจากนี้ไปก็ต้อง ข้ามน้ำไป
Can Emma walk? Yeah, she's okay.
เอมม่าเดินได้ไหม
The pontoon bridge doesn't look too sturdy.
เธอโอ เคแล้ว แต่ว่า
Emma's gonna have to cross it alone.
สะพานมันดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะเอมม่าต้องไป
Right.
คนเดียว
The oil fence.
อืมมันเป็นกำแพง
There are ciphers and several guards.
นี่นะ แล้วก็มี Cypher กับการ์ดหลายทนด้วย
Raiden, you're carrying a P S G one, aren't you?
Raiden ในมี sniper ใช่ไหมอืม
Yeah. It's time to play sniper.
แต่เวลาเล่นเป็น sniper แล้ว
Not bad.
ไม่ เหลวนี่
This spot gives me a good view of the targets.
ที่นี่ก็มองได้ดีด้วย มองเห็นเป้าหมาย
You're going to have to cover Emma until she crosses to Strut E.
ชัดเจน เธออ่านายจะต้องคอย ปกป้องเอมม่าจนกว่า
I'll get there and provide some support of my own.
จะข้ามไปถึง Strut E ได้
Thanks.
พอไปถึง นั่นแล้วเดี๋ยวฉันช่วยเอง
Think you can handle it? Yeah, I know the drill.
คิดว่าทำได้ไหมอืม ฉันรู้ต้องทำไง
I faced a similar situation in Advanced Mode Level four V R training with the P S G one.
ฉันเคย ทำอะไรอย่างนี้มาก่อน ในวี อาร์
V R?
วี อาร์
Guess it's better than nothing.
ก็ดีกว่าไม่มี อะไรเลยนะ
Make sure you don't hit Emma.
อย่ายิงให้โดน เอมม่าแล้วกัน
Right now, with Arsenal's boarding in progress, security should be at a minimum. That doesn't mean it's going to be easy.
ตอนนี้ตอน ที่อาร์เซนอลเริ่มจะทำงานได้แล้วการป้องกันภัยก็น่าจะน้อยลงแต่ว่าคงไม่ได้ง่าย
Given the situation, they've probably got claymores in place to make up for the security shortage.
หรอก ดูจากสถานการณ์มันก็น่าจะมี claymore มากกว่าเดิมด้วย
Make sure you use your thermal goggles.
เพราะว่ายามน้อยลง
Right.
ให้ใช้กล้องความ ร้อนโอ้ดีกูมี
Okay, I'm heading for Strut E.
เอาละใช้ไป Strut E แล้ว
Emma, are you reading me?
เอมม่า ได้ยินหรือเปล่า
Loud and clear.
ได้ยิน
I'm gonna clear a path for you from here.
How?
เดี๋ยวฉันจะคอยปกป้องจากตรงนี้
Sniper fire.
You're kidding.
ใช้ sniper
Trust me.
เราเล่นกันหรือเปล่า เชื่อใจฉันสิแล้วถ้าฉันตกน้ำทะเลไปล่ะ
What if I fall into the sea? I, I can't swim.
ฉันว่ายน้ำไม่ได้นะ
You were doing pretty good a few minutes ago.
เมื่อไม่นานมานี้เธอยังทำได้ดีอยู่เลยนี่
Okay.
Think you can do it?
เฮ้ คิดว่าทำไหวหรือเปล่า
Would you take no for an answer? No.
No.
ถ้าบอกว่าไม่ก็ไม่เอาใช่ ไหมใช่
All right, get going. You'll be fine.
เอาละไปเถอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ลิ้นเปี้ยใช่ไหมเนี่ย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเคลียร์อืมจะบอกเคลียร์ตอนไหนก็ไม่ได้เคลียร์ยามก่อน เราจะไม่ฆ่าคนเราจะไม่ฆ่าคน เดี๋ยวทำไมนี้มันใกล้จัง ไม่โดนเลย เดี๋ยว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 ไม่รู้จะทันไหมอะ thermal เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไหนยาวะหายาไม่เจอ เป็นทัสมินมา มันไปซะแล้ว อย่าเพิ่งลื่นเนี่ยมาขอร้อง กูขอร้อง ใน thermal โอ้ยเฮียเอ้ย ศัตรูอ๋อศัตรูไม่รู้ตัวเยี่ยมเลย เอาเป็นว่ายิงโดนไปแล้วหนึ่งนัด ต่อไปก็ไซเฟอร์ สัตว์ไอ้ยามหมดฤทธิ์โคตรไวเลย ผมไม่ค่อยคาดหวังกับ <laughs> การยิงเท่าไหร่อยู่แล้ว หลับไปแล้วหนึ่ง เอ่อศัตรูตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แม่งเอ้ย ทำไมยามเยอะจังทำไมยามเยอะจังมึงร้องเป็นลิงเลย มึงร้องเป็นลิงเลยเอ็มมา เช่นพยายาม กระสุนสไนผมไม่พอ โอ้ย มึงไม่สั่นกูก็ยิงยากแล้วเนี่ย แม่งไปนิดเดียวมันไม่ได้อ่ะ ผมก็ลืมซูมนะแต่ว่า ซูมไปก็ไร้ความหมายฮะ มีกระสุนให้ไหม พี เอส จี ที ขอบคุณมาก ห้านัดก็ยังดี เดี๋ยวเราจะใส่ thermal สัตว์เอ้ย โอ้มีกระสุนเพิ่มให้เรื่อยๆยอดเยี่ยม เอ่อ เอมม่าอยู่ไหนละ ใกล้ตายแล้วเอมม่า นี่ก็มี มึงอย่าเพิ่งสั่นกูขอละกูเพิ่งเห็น โอ้ยเพนทัสมินผมจะหมดละ มึงเหล่งโอ้โหเลื่อนนิดเดียว แม่งเอ้ยเสือกกดเก็บอีก ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะการใช้ sniper เกมบ้านี่ claymore น่าจะเคลียร์ครับ กังวลแค่คนก็พอตอนนี้ แค่เราเฝ้าเอม่าต่อไป ตอนนี้ claymore ไม่มีแล้วจริงๆ ผมกลัวคนมันจะออกมาจากไหนไม่รู้มันไอ้อันนี้ไงมึงออกมาจากไหนไม่รู้อีกแล้ว ผมไม่เห็นหรอก โอ้ยดีจังที่โดน เดี๋ยว ซ้ำก่อน ตรงไหนอีกวะ ห้องเหอะ
Emma, open your
ไซเฟอร์ ไซเฟอร์ ไปไกลๆเลย ตรงไหนอีกนี่เหรอ ไปไกลๆเลย เอ็มม่าไปไหนนะ โอ้ยโอ้ยกล้องกูไปไหนด้วยเหมือนกันเนี่ย ตรงที่นี้มีอีก เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนฮะ รอดูก่อนเผื่อไซเฟอร์เกิด อือหือบนหัวกูเลย ทางขวาไม่ต้องห่วงห่วงนี่ก่อน โดนหัวแต่ไม่เป็นไร อืมมึงเล็งยากจังวะ มึงจะมึงจะเล็งยากไปไหนเนี่ย alert อะไม่แปลก ขอให้หมด ขอให้หมด ไอ้เหี้ยไซเฟอร์ มึงเกิดข้างหลังเลยนะ มาขนาดนี้ Raiden ตกน้ำตายนี่จบนะเอมม่ามึงไปได้แล้วเอมม่า ขอ ถือว่ากูขอ ไปได้แล้ว อืม แจกกันไปคนละดอกก่อน มืออย่าสั่น Raiden มือมือมืออย่าสั่น อืม เฮ้ย ไม่โดนว่ะ ไม่ ยาจะหมดฮะผมไม่อยากใช้ คือมันมันมาจากไหนกันก็ไม่รู้อะ จะบอกมันลงมาจากสตัดข้างบนก็ ก็ make sense นะแต่ว่า มึงช่วย <laughs> บวกกับการที่เล็งโคตรยากอะแล้วอยู่ๆมันโผล่มาเนี่ย เป็นเฮี้ยอะไรนี่เฮี้ยมากเฮี้ยเฮี้ยเฮี้ย ผมกลัว Raiden ตกน้ำตายด้วยมึงเกิดมาอีกแล้วเหรอ ยังโดนเนาะ ไม่ใกล้เคียงเลยแต่ยังโดนเนาะ อยากใช้นิกิตา missile ยิงแม่งมากเลยฮะ อ๋อจบ จบจบแล้วเว้ย
This is Snake. Can you hear me?
นี่สไนเองได้ยินฉันไหม
Yeah, nice and clear.
อืม
I've reached my sniping position on Strut E.
ฉันถึงจุด sniper แล้ว
I'll provide support fire from here.
แต่ฉันช่วยยิงจากตรงนี้
Right. Do me a favor and take out whatever I miss.
โอเคงั้นช่วยฉันหน่อยแล้ว กัน จัดการ ทุกอย่างที่ฉัน
Just call me when you want me to shoot.
ยิงพลาดเลย งั้นโทรมาหาฉันแล้วกันถ้าอยากให้ฉันยิงอะ สเนคหลับ
He's asleep?
หลับเหรอ
How much longer is this guy gonna
จะหลับอีกนานแค่ไหนเนี่ย เมื่อไหร่จะตื่นวะสเน็ก ผมไม่น่าไปเล่นสนเลย ยากูหมดแล้วยากูหมดแล้ว ยากูหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยายายาโอ้ยาแพนทัสมินฟูไม่เป็นไร น่าจะพออยู่ฮะ แตกก่อนเลย ตื่น <laughs> น่าจะถึงแล้วมั้ง cutscene โอเค ตัวตัวที่เกลียดที่สุด อยากจะบอกว่า อ๋อยิงยาสลบได้เหรอ เดี๋ยวแดกยาเพิ่มฮะ
I can't go on.
กระสุนหมด เดี๋ยวเฮียเอ็มมาจะตายแล้ว จบ เออกูใช้ Tranquilizer ทำไม Snake ไม่ช่วยยัง อืมทำไม Snake ไม่ช่วยเลย มันก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก มันยิงนัดเดียวพังกูยิงสามสี่นัด ปืนคนละรุ่นกันเหรอปืนบวกห้าบวกสิบอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
Raiden, Emma's been stabbed.
ไรเดน เอมมาโดนแทง
Bastard!
ไอ้บ้านั่น
How bad is it? She's conscious, but the bleeding's bad.
หนักแค่ไหนเนี่ยเธอยังมีสติอยู่แต่
I'm bringing her over there right now.
ว่าเลือดออกเยอะมากเลยเดี๋ยวฉันจะกำลังแอบ กำลังจะพาไป
Raiden, get that disc over here as soon as possible.
ไรเดนพาดิสมา ที่นี่ให้เร็วที่สุดด้วย
I'm afraid her time's running out.
ฉันคิดว่า เธอคงมีเวลาเหลือไม่มากเดี๋ยวฉันจะไปเอง
I'll be there!